สวัสดีค่ะฉัะนเทนเลอร์ออกไปแล้วดูเป็นยังไงบ้างก็อยากดูผลตอบรับนะว่าเป็นยังไงบ้างหว<ช>ังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าตอนพวกเราดูคือเขินเขินปิดตาแปบ๊บนึงเลยค่ะปิดตาไปครึ่งอันใช่ยอดมีซีนไหนไหมที่แบบเห็นเลยฉันดูแล้วชอบมากโหต้องเลือกเหรอคะออไม่เลือกเลยไหมชอบทุก อย่างเลยชอบทุกซีนเลยค่ะอ๋อระหว่างชอบในซีรีส์กับชอบโฟกชอบอะไรมากกันก็ต้องโฟกใช่ไหมอ่าใช่ตลอดเขาไวคนนี้เขาไวตลอดชอบอะไรมากกันชอบทั้งหมดเลยเหรอเราเป็นคนไม่เลือกถ้าสมสติว่าชอบโฟกอะไรก่าใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะเสียใจที่เขาว่าเออตั้งใจทํามาแต่ว่าถ้าบอกว่าเลือกทีมงานเลือกเรื่องเดี๋ยวโฟกก็จะเสียใจเราไม่ควร้องโฟกน้อยใจหรอ ไม่เป็นไรน้องโฟมก็ตัวเองน้องโฟมบอกโอ้ยเรอเล่นเรอเล่นชอบน้องโฟมเหมือนกันอ่ะน้องโฟมล่าเป็นยังไงคะดูรถชอบที่ไหนสุดจริงจริงแอมเหมือนพี่ออมว่าชอบทุกซีนไม่ขอเลือกได้ไหมว่าซีนไหนจะเป็นที่สุดเพราะว่าเราก็ตั้งใจทุกซีนเลยเนาะเราก็ออกมาก็คือชอบชอบหมดเลยภาพเพิ่มละมุนมากเลยลายลงเกลสุด แบบว่ามันก็แบบมีหลายๆซีนเลยที่น่าประทับใจมากเลยคุณผช่ซีทะเลอะไใช่แต่ถือว่าครบนะคะหมายถึงแบบมีทั้งซีนที่น่ารักหวานๆมีซีนเพื่อนซีนครอบครัวซีนพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบทุกอารมณ์เลยใช่แต่ตัดไปที่ไม่ได้ตรงนี้ก็มีซีนแบบไกล้ชีดแต่ทำนานไหมแต่ทำนานไหมไม่นานอะไรนะคะชิ่ใกล้ชิดถ่ายทำนานไหม ไม่นานเนาะไม่นานเลยอันนี้เรากลัว่าเทคเยียวผ่านเลยหรือว่าแบบส่วนมากจะเทคเดียวผ่านใช่แล้วที่เราเห็นก็คือเทคเยียวผ่านเลยใช่ค่ะซีซีนั้นจะเป็นเทคเดียวผ่านเลยเราก็ปิดเขินเหมือนกันเราปิดตาไปเลยค่ะนค่แว่าตองทับรปูชแล้วก็ปล่อยออกมาแบบให้ได้กี๊ดเลยล่ะจุ๊บแต่ว่าตอนที่เราเล่นเสร็จเนาะแล้วเขาแบบว่าสั่งคัดแล้วก็ฮะ คัดแล้วหรอคัดแล้วหรอฮวงทำไมมันแบบมันไม่อยากคัดหรอพี่ออมพี่ออมไม่ยอมคัดกับส่วนใหญ่เบ้าบ้าอะไรอ่ะแก้ข่าวให้หน่อยใครดิเธอย่าเขินเธอย่าเขินพี่แนทพี่เซย์อยไหนอะป้าพี่ออมเลยมันตุ้มจุดทุกอย่างมันแบบเรามันถึงจุดที่มันกำลังจะสูญเออล่ะรู้สึกว่าตอนนี้คือโล่งใจเพราะว่า ถ่ายทำใกล้จะเสร็จแบบใกล้เต็มทีแล้วแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่แบบมันก็ยิ่งใกล้จะออนแล้วมันคือวันที่5นี่ไองม่ไม่กี่วันออก็รู้สึก 1. ก็คือที่ดูทเทเลอร์ม,มาแอบหายเหนื่อยเพราะว่าเรา2คนก็ทําเต็มที่มากๆ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแบบตื้นตันที่เฮ้ยเราถึงวันนี้แล้วอะที่แบบว่าถึงแล้วชีที่แบบว่าเรารอคอยกันมาใช่อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเราทั้งสองคนเนาะฝากดูพวกเราด้วยเพราะนี่ก็เป็นเรื่องแรกของโฟกเลยใช่สลาดคนบอกว่าแบบโฟแบบว่าเหมือนการเลยนะคือแบบแกวฟาอะไรอย่างเงี้ยไหนไหนคอลิกคอลิกนั่นอะอุยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวสปอยเที่ยนี้ที่คุณชอบพูดอะ ไม่ได้ดิ๋ยวซก์ดิซันเดี๋ยวราไปดูนะคะโซกรายงานค่ะเม่อกี้เขาบอกว่าแมวต้องแบบว่าหน้าหลงมากเหมือนแบบอะไรอ่ะเหมือนแบบว่าหนุ่มดำแดงอรแบนี้หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเธอชอบดวงตาเราไหมไหนอุ้ยใครเขาชอบแค่ดวงตาเหรอเขาไม่เคยชอบร้อนด้วยซ้ำเขาเขาชอบหนูอยู่แล้วจริงๆนะเขาแค่ปากแขกที่ทำยังไงนี่มันแก้มแดงจากฝันเป็นจริง วันนี้พกมาด้วยเนี่ยบาดจะปัดตลอดเวลาเลยเรียกได้ว่าแต่แวันนี้ต้อง่งสวยนะพี่อมสวยอะไรพี่อมสวยอะไรครับพ่อเสริมหนูพี่อมสวยสวยออมตอบเองก็ได้เนี่ยเขาก็สวยทุกวันในสายตาหนูนะจริงดีสวยไหมสวยทุกวันเหมือนกันสวยทุกวินาทีสวยทุก เศษวินาทีเลยอ,อชนะได้ได้ข่าวว่าเห็นแบบบีชมากาซิบอกว่าชุดนี้พี่อามเป็นคนเลือกใช่ค<ช>ือเขาเป็นคนเดินหนูเดินเข้าร้านมาป,ปุ๊บเขายื่นเลยว่าน้องโฟกชุดนี้คืนนี้ <c oughs> เราแบบว่าอยากไปฟิตติ้งเองเราก็<ช>เลยไปไปที่แบบร้านเลยแล้วก็<ช>หนูหนไปถึงก่อนอมไปถึงก่อนอมก็เลยแบบว่าเอ๊ะตัวนี้มันต้องมันต้องโฟกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอมก็เดินไปหยิบจากเราแล้วก็แบบเอามาไว้เลยแล้วก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวให้โฟกลองก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นไปถึงก่อนอกับกับบีเบล ต้องแบบเดี๋ยวคนอื่นแย่งเพราะชุวนี้ต้องโฟกจริงๆก็ถือว่ามองขาดนี่ได้ว่าแบบนี่แปลว่าเราตดูแลใส่ใจเราตลอดที่สุดเขาชอบดูแลถือเขาจะแบบดูขี้บดนนึงแต่เขาชอบดูแล้องโมชอบอะไรในการใส่ใจของพีอมไม่ชอบอะไรในการใส่ใจชอบเวลาเขาใส่ใจเราเรื่องไหนเสื้อผ้าเรื่องของกินเขาใส่ใจเราทุกเรื่องเลยแต่ที่ชอบที่สุดคือเวลากินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่า คือจริงๆเราก็ทําเป็นนะแต่พอเป็นเขาทาแล้วมันแบบมันรู้สึกดีเขาชอบแบบเขาทําให้ทีนึงก็คือไม่ทําอะไรเลยเราแบบเขาชอบแย่งไปทําถ้าเวลาเขาเห็นทำเนี่ยเขาก็จะแย่งไปด้แบบแกะกุ้งเนี่ยเขาจะแย่งไปแม่เดี๋ยวพี่ทําให้อย่างเงี้ยมันช้า<ต> <ๆ S 1> ลําคา <laughs> เนี่ยสวยเรา <laughs> <laughs> เราชอบปาเป็นยูโฟลังก็ไม่ใไงเไไน <laughs> ี่ยค่ะก็เหมือนเป็นคนใช้เฮ้ยเกินไปไม่เอเล่นีร่วมกันหรือเปล่า เล่ฮตลอดเลยเนาะให้พื้นทีท่พี่บ้าอาออ๋โเคพ <laughs> ี่ขอบพื้นที่ดีเนี่ยค่ะมันเป็นมันนเป็สถานการณ์ที่อ้อมต้องเจอทุกวันนี่แหละค่ะก็คือถามว่าเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะแต่เขาเป็นคนน่ารักพี่อ้อนใช่หลังๆมาเริ่มเบี่ยงละ <laughs> <laughs> ไม่ไม่ได้เบี่ยงนะอ้อนแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้เบี่ยงเหมือนคนอื่นไงมันเป็นการเบี่ยงแบบยังไงเห็นเบี่ยงดิยังไงอ่ะ ไม่เอาไม่เอาบอกเขามันแบบหวานเกินก็ต้องมีสัเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเธอแบบว่าชอบว่าเราไงว่าอะไรว่าน้องอะไรอ่ะเขาจะยูดแค่นูนี่ไม่เคยว่านี่แค่พูดว่าน้องแค่นี้เลยเล่นเยอะๆเลยเฮ้ยยังยังอะไย เดี๋วันทเราชม ep ูตใช่ะสดรีมจะมีวามเศษะไอนที่เราจะเจอ ep นี้เรียกว่า ep ูคือได้ทําความรู้จักกับตัวละครทุกคนมากขึ้นกับตัวเราด้วยใช่ค่ะมันจะแบบประมาณนเราสักไหมอ๋อคือมันก็เนี่ยอะไรค่ะเป็นการรู้จักกับพวกเรามากขึ้นเป็นการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ามาทําความคุ้นเคยกับตัวเราเองแล้วก็ตัวละครด้วยก่อนที่จะแบบปูไปถึงเนื้อเรื่อง เนว่าตอนนี้ก็คือได้ประกาศช่วงทากกงการรับชมเรียบร้อย,ย,อยค่ะ,คะขอเป็นแฟนซิว่าเราจะได้รับชม<ฮ>ได้ไหมก็สามารถรับชมได้ทางช่องทามอมรินช่อง34นะคะทุกวันเสาร์เวลา4ทุ่ม45ค่ะส่วนอันคัดนะคะดูได้ในบีทีวีและก็กากาอุลาลานะคะเวลาเดียวกันเลย4ทุ่ม45นะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ <laughs>